นี่มันแมวหรือปลาปักเป้า มันแมวหรือปลาปักเป้าจ๊ะ โอ้ย ตาโตแป๊ว หน้าตาบ้องแบ๊ว แต่ที่โตกว่าตาก็คือพุงหนูนี่แหละค่ะ เหมือนปลาปักเป้าเลยแมว จุแมว เอ เอ เออ เออ วัดเอ๋ย วัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพด ไลเบอรี่ แมวดำ สลิดแปลกสี อะไรต่อ แม่แมวดำเอ๋ย ออกลูกไว้ ให้แม่คนรัก แม่เฝ้าฟูมฟัก นึกว่าลูกในอุทร หาเงินซื้ออาหารเม็ดมาเผื่อ หาเงินซื้อแมวเลียมาป้อน จากตัวดำอ่อนๆ เป็นหมีควายเอ่ย แมว อะขอจับพุงหน่อย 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 อายาย อายาย ขอจับพุงหน่อย อ่ะ มาแล้ว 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 ทำไมอ้วน แหมพอน้องร้องมาเลย อะจับพุงหน่อย อะจับพุงหน่อย จับพุงหน่อย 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 อ่ะแน่เจ็บนะ แมวแม่เจ็บ แมว คุณแมว ทำไมอ้วน แม่ลูกเขาเล่นกัน มาแล้ว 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 แมว เจ้าของช่องนอนนะคะ แมว เสียงเครื่องฟอกอากาศกับเสียงพัดลมไอเย็นนะคะ มันก็จะดังประมาณนี้แหละ Give me your hand. อุ๊ย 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 Give me your hand. Give me your hand. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัด เดี๋ยวก่อน สารพี ให้แค่ฝ้ายมันสารพีตัวเดียวก็พอ แมว ไม่สวย ไม่สวยแล้วนิสัยเสียก้าวร้าวด้วย คอก็ไม่มี มีแต่พุง ไปไปอยู่วัดเลย ไปอยู่วัดเลย ไปอยู่วัดเลย เอาแมวส้วมไปด้วย เออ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 เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กเล็กกว่าใครเพื่อนเลย ไม่น่าเอามาเลี้ยงเลย ไปอยู่ที่เก่าเลย หางหรือใบพัด แมวก้าวร้าว ไม่สวยแล้วยังไอ้นี่อีก ใจร้ายอีก ไม่สวยแล้วยังใจร้ายอีก เธอน่ะแหละไม่สวย คอก็ไม่มี นึกว่าปลาปลากระเป้า ปลาปลากระเป้าผิด ปลาปลากระเป้ามฤตยู ปลาปลาเป้ามฤตยู มะเหมียว แมว โหหาความสวยไม่เจอเลย ไม่สวย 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 ว้าว